บุฟเฟ่ที่คุ้มและจริงใจที่สุดในกระบี่ปกทุกเมนูสดจากทะเลทุกตัวร้านนี้เลยครับธงทะเลอ่าวนางกระบี่ร้านเขาจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับแมคโครอ่าวนางเลยนะครับถึงกระบี่ทั้งทีเราก็ต้องห้ามพลาดกับร้านนี้เด็ดขาดเมนูซีฟู้ดของที่ร้านนะครับเขาจัดเต็มมากๆเหมือนยกทะเลมาไว้ที่นี่ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมนูหอยนะครับที่นี่เขาก็ขนมาให้ทั้งหมดทั้งหอยหวานหอยบิดหอยตลับหอยแครงหอยแมลงภู่และหอยนางรมแล้วหอยนางรมของที่ร้านเขานะครับตัวใหญ่มากๆเลยแกะให้กันแบบสดๆนั่งสวยๆรอทานที่โต๊ะได้เลยใครที่ชอบทานปูนะครับที่ร้านเขาก็มีขนมาให้ทานทั้งปูม้าและปูดำได้ตัวไหนก็บอกพี่ๆพนักงานเขาได้เลยนะครับที่ร้านเขามีบริการลวกและนึ่งให้ด้วยแล้วนี่ครับทุกคนปลาหมึกที่ร้านเขาตัวใหญ่มากๆตัวใหญ่อย่างเดียวไม่พอนะครับหมึกเขายังสดเนื้อหวานมากๆเลยแล้วใครที่ชอบทานยำไข่แมงดานะครับที่ร้านเขาคัดมาแล้วว่าไข่ทุกตัวทำทานเองหรือให้พี่พนักงานเขาทำให้ก็แจ้งได้เลยนะครับแล้วกั้งกระดานที่ร้านนะครับตัวใหญ่มากเนื้อแน่นเต็มทุกตัวเลยสำหรับคนที่ชอบทานปลานะครับที่ร้านเขาก็จะมีปลากระพงขาวให้กันสดๆแบบนี้นั่งรอทานที่โต๊ะได้เลยเมนูกุ้งเขาก็ไม่น้อยหน้านะครับมาทั้งกุ้งแม่น้ำและกุ้งทะเลแล้วทุกคนตัวใหญ่มากๆไปในส่วนของเมนูน้ำจิ้มนะครับจะมีทั้งหมด5อย่างมีทั้งน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มเผ็ดมากน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่วตัดและน้ำจิ้มมะขามเมนูเครื่องดื่มที่นี่ก็เติมได้ไม่อั้นมีทั้งน้ำอัดลมน้ำผลไม้ชาและกาแฟส่วนใครที่ชอบเมนูตำนะครับที่ร้านเขาก็มีอุปกรณ์ไว้ให้คอยบริการทำทานเองหรือให้พี่พนักงานเขาทำให้ก็แจ้งได้เลยไปต่อกันที่เมนูของหวานไอติมฟรีที่หยิบได้ไม่จำกัดโรตีและข้าวเหนียวมะม่วงที่ทำให้ทานกันแบบสดๆบอกเลยครับว่าดีทุกเมนูเลยหมดที่พูดมานี้นะครับตกหัวละ845
ตรง ต้อง ร้าน มา และ ไม่ว่า มี แล้ว มี อยาก จะ เผา น้ำ จะ บอก ทั้งหมด
บาททานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาสำหรับใครที่ไม่สะดวกเรื่องการเดินทางนะครับที่ร้านเขาก็มีบริการรับส่งโซนอ่าวนาง 50 บาทได้ทั้งไปและกลับเปิดให้บริการตั้งแต่ 4 โมงจนถึง 4 ทุ่มบุฟเฟ่ทะเลเผาที่จริงใจต้องที่นี่เลยครับธงทะเลซีฟู้ด
บุ้ม